ศูนย์ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์แต้ม สกอร์นะตอนนี้ครับศูนย์ต่อหนึ่งแต้ม โอ้โห สดทั้งคู่ ประกบคู่โดยฟูลิจินันเสิร์ฟไป บอลน้อยบะขามสวยงามโอ้โห ถือว่ารู้กันแล้วกัน หนึ่งบางชันหนึ่งบางเล่นรับหนึ่งสองสาม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งบางชันนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ไล่เส้นมาบอลน้อยบะขามรับสบายหนึ่งสองสาม
ความแข็งแกร่ง ศูนย์หนึ่ง
ส่งต่อ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์แต้มครับ บอลน้อยบะขามรับสบายฮะหนึ่งสองสาม เมื่อไหนศูนย์ต่อหนึ่งแต้มบอลบะขามส่งลูกเสิร์ฟไล่ไปหนึ่งบางชันรับมา ออก็จะไม่มีเงินรางวัลสูงถึงสองแสนบาท รวมแล้วคุณที่ชิงสี่แสนเสิร์ฟปาดไปบอลน้อยบะขามรับหนึ่งสองสามสวยงาม หนึ่งบางชันนะครับ ศูนย์ต่อหนึ่งแต้ม หนึ่งบางชันรับสบายขึ้นมา จัดไปฮะ รับสบายเลยบอลน้อย
ศูนย์ หนึ่ง
ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสำหรับบอลน้อยบ้านมะขามจากความผิดพลาดของเจ้าหนึ่งบางเลนนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งฮะเมื่อสักครู่เจ้านิดปาดติดเน็ตนะฮะ บอลน้อยบอกว่าลูกเสิร์ฟเป็นรอง หนึ่งต่อหนึ่งครับ บอลน้อยรับหนึ่งสบายฮะ โอ้โห ไปฮะ สกอร์เท่าหนึ่งต่อหนึ่งครับผมบอลน้อยทรง พลิกแซงในช่วงต้นเกมที่สกอร์สองต่อหนึ่งแต้มปีที่แล้วยังไม่มีผู้ท้าชิงเลยนะครับ ช็อตเมื่อสักครู่เป็นบอลน้อยบ้านบะขามฉวยโอกาสขึ้นนำไปสามต่อหนึ่งแล้วครับ หนึ่งต่อสามแต้ม บอลน้อยบะขามรับสบายครับ ทำหน้าที่แอดมินและเป็นโฆษกสนามด้วยนะครับ หนึ่งบางชันรับมีปัดเป๋เล็กน้อยครับ สี่ต่อหนึ่งแต้มบอลน้อยบะขามส่งครับ หนึ่งบางชันรับมีปัดเป๋ลูกแรกตัวลูกสอง ยังล็อกได้อยู่ครับ หนึ่งต่อสี่แต้มรักใครชอบใครคอมเมนต์มาครับเอารับน้องบอลรับสวยงามเลยทีเดียว โอ้รับนิ่งกว่านะฮะ ดูยาวๆ หนึ่งบางชันดูฮะเหมือนปัดปัดเป๋ๆนะ
เอาแปดไป แปดในพันหนึ่ง
อ่ะชาวเมืองบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เสิร์ฟตัดมาบอลน้อยไม่หลงครับ โชว์ท่าสวยงาม ห้าต่อสองแต้มบอลนำฮะ หนึ่งรับปัดไม่เป๋พอได้ ปะทะกับร้อยเอ็ด โอ้โหบอลน้อยรับนิ่งเลยทีเดียว โอ้โห หนึ่งบางชันเสิร์ฟสองต่อห้าแต้มไล่เส้นมาบอลมะขามรับนิ่งเหลือเกินครับ บอลน้อยส่งห้าห้าต่อสองแต้มเสิร์ฟตัดไปหนึ่งบางชันรับขึ้นมาสวย เออเตะยัดลงมุมกลางๆเลยนะแต่ว่า ด้วยน้ำหนักลูกก็ยากที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับ สิบสามไม่มีดิวฮะลุ้นต่อเลยครับเสิร์ฟไล่เส้นมาบอลน้อยรับหนึ่งอาจจะไกลไปเล็กน้อย โอ้ ความนิ่งให้อยู่ที่น้องบอลจริงๆเลยนะฮะ เจ้าหนึ่งบางชันนะมีปัดเป๋แต่ว่าเกมล็อกยังแข็งแรงอยู่ สองต่อห้าแต้มเสิร์ฟตัดไปบอลน้อยไม่ลง ต้องดูว่าหนึ่งบางชันจะผ่านหรือไม่ในการขึ้นชั้นครั้งนี้ รับหนึ่งรับสอง ลูกนี้ซัดติดตะข่าย เป็นคะแนนให้เจ้าบอลน้อยบ้านมะขาม ชมเกมต่อสี่แสนบาทเป็นของใครครับ ลูกนี้ออกชัดเจนในครึ่งแรก เป็นของบอลน้อยบ้านมะขาม นำอยู่เจ็ดต่อหนึ่งแต้ม โอ้โหลูกนี้ติดจะจ่อออกเลยฮะ ขึ้นชั้นผ่านหรือไม่เจอกับบอลน้อยบ้านมะขาม โอ้โห ไปไกลเลยทีเดียว สกอร์ตะกร้อคู่นี้ บอลน้อยมะขามนำอยู่แปด แปด แปดต่อเท่าไหร่นะแปดสองป่ะ แปดสองนะ แก้ไขสกอร์คู่นี้อีกครั้งหนึ่งฮะ ฝั่งหน้าเฟรมคล่องสกอร์ตามอยู่สองต่อแปดแต้ม นี่คือคู่รองคู่เอกประจำศึกซุปเปอร์ไฟท์ครั้งนี้ครับ เสิร์ฟดีหลังบอลน้อยไม่หลงเลยนะนิ่งเหลือเกินครับ แปดต่อสองแต้ม เจ้าหนึ่งรับขึ้นหนึ่งสอง ครึ่งแรกเป็นฝั่งของบอลน้อยบ้านบะขามทำได้ดีกว่านะฮะ ใครที่เชียร์ใครอยู่ก็ลุ้นต่อยาวๆครับบอลน้อยบะขามรับหนึ่งรับสอง โอ้โหหลากหลายเหลือเกินครับความหลากหลายความชัวร์ความนิ่ง แปดต่อสองแต้ม ไปไหน ไม่ข้าม เอาละฮะ สองต่อแปดแต้ม โอ้เซอร์บีหลงไปเล็กน้อย โอ้โหจะได้แต้มที่สามหรือไม่ สามต่อแปดแต้ม โอ้ลูกนี้ดี ได้อีกหนึ่งคะแนนเกมส่งเอสลูกนี้นะฮะ สี่ต่อแปดแล้วครับ ทั้งคู่เชื่อเหลือเกินว่าต้องทำให้ดีที่สุดแน่นอนเพื่อทีมงานและเพื่อตัวเอง หนึ่งบางชันรับขึ้นสวยงาม เมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ บอลน้อยรับหนึ่งรับสองเอ้ามีโอกาสหนึ่งสอง ชมต่อฮะหกต่อแปดแต้ม โอ้โหหนึ่งรับนิ่งเหลือเกินครับ ที่บอกว่าดึงราคานั้นไม่ใช่แน่ๆ เปิดตัวมานี่ท่านอยู่ฝั่งไหนเลือกจิ้มใส่ตัวเลขตามกระเป๋าเงินของท่านได้เลย เลขบอลน้อยบ้านมะขามนำอยู่แปดต่อหกแต้ม หนึ่งบางชันได้ส่งหกต่อแปดแต้มไปไหน เอาบอลน้อยเป๋เล็กน้อยไม่มีปัญหาหรือเปล่า โอ้โห คลาสสิก แปดต่อหกแต้ม ดูเหมือนว่าหนึ่งบางชันจะมีความมั่นอกมั่นใจขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ หกต่อแปดแต้ม โอ้โหหน้าหนึ่งรับสวยมากเจ้าบอล โอ้โห แปดต่อหกแต้ม เสียงเชียร์กองมวยรอง ไปไหนบอลน้อยมันบะขาม กองเชียร์ของท่านรองมาแล้วครับ ตอนนี้สกอร์ล่าสุดหนึ่งบางชันขยับมาอยู่ที่เจ็ดต่อแปดแต้ม จบที่ใครกับเงินรางวัลศูนย์ถึงสี่แสนบาทกับตะกร้อเกมเดียว ไปฮะ บอลน้อยบะขามรับนิ่งเลยครับหนึ่งสอง แปดต่อเจ็ดแต้ม เจ็ดต่อแปดแต้ม เอาบอลน้อยรับหนึ่งรับสองเอาไปฮะ สวยงามมากครับ รับง่ายๆลำเลียงขึ้นไป เจ็ดต่อแปดแต้ม บอลน้อยรับนิ่งเหลือเกินครับ แปดต่อเจ็ดแต้ม โอ้ เจ็ดต่อแปดแต้ม บอลน้อยรับนิ่งเหลือเกินครับสวยงาม ความห้าวหาญเชื่อเหลือเกินว่าอยู่ที่เจ้าหนึ่งบางชันนะครับ แปดต่อเจ็ดแต้ม ความนิ่ง มาดเข้มเต็มพลังอยู่ที่ บอลน้อยบ้านบะขามนะครับ ไม่ห่างนะออกใครก็ได้ละ
บ้างเล่น เราไปสองพัน
หนึ่งบางชันได้ส่งฮะเจ็ดต่อแปดแต้ม
อยู่ไงล่ะครับ
สวยงาม โอ้ เกือบฮะได้แค่เกือบเกมล็อกร้อยสำหรับบอลน้อยบ้านมะขาม
สวยหรู สู้ต่อไป
โอเคสกอร์นำอยู่แปดต่อเจ็ดแต้ม
ก๊อบก๊อบก๊อบ
เจ็ดต่อแปดแต้ม
ลากเป็น
ล็อกร้อยแน่นจริงๆนะฮะ
ก็ได้ถ้าเสือได้นั่นน่ะ
หนึ่งบางชันนะบอลน้อยได้ส่งแปดต่อเจ็ดแต้มเติบตัดหนึ่งบางชันรับหัวหนึ่งสอง โอ้โห
รู้ว่าเตะเข่าสนามเนาะมันเป็นพิษเป็นอย่างวะ
เก้าต่อเจ็ดแต้ม น้อยบ้านมะขามนำอยู่สิบต่อเจ็ดแต้ม ไปไหนลูกเสือบเหลี่ยมนี้ ตามมาเกือบจะทันแล้วนะสำหรับเจ้าหนึ่งบางชันแต่ว่า พลาดในสองคะแนนติดเมื่อสักครู่ เจ็ดต่อสิบแต้ม เอาบอลน้อยกระชอกไปข้างหลังล็อกร้อยได้หรือเปล่า สกอร์นำอยู่สิบต่อเจ็ดแต้ม รับหนึ่งสองสบายฮะ เจ็ดต่อสิบแต้มฮะ บอลน้อยรับหนึ่งสองนิ่งเหลือเกินครับ
ใช่มันดี
สิบต่อเจ็ดแต้มบอลน้อยบะขามส่งลูกครับ ใช่ฮะบอลน้อยแน่นมากครับ โอ้ดูดิฮะลูกรับซ้าย
เสิร์ฟดีมากครับ เสิร์ฟดี
เสิร์ฟดีมากเลยทีเดียวช็อตเมื่อสักครู่ ช็อตนี้จังหวะนี้ สิบต่อเจ็ดแต้มบอลน้อยได้ส่งครับ ช็อตเมื่อสักครู่เจ้าหนึ่งลำเลียงกันไปเหยียบ ติดเน็ต เป็นคะแนนให้บอลน้อยบ้านบะขามนำอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อเจ็ดแต้ม ออกไข่ลุ้นต่อ ตัดไปหนึ่งบางชันยกขึ้น ก่อนเกมทุกคนจะมองว่าเจ้าหนึ่งบางชันมีลูกเสือกว่าแต่ตอนนี้ก็ถือว่าสูสี ตัวนี้บอลน้อยเกมรับนี่สวยงาม สิบเอ็ดต่อเจ็ดแต้ม หนึ่งบางชันรับหนึ่งรับสอง เจ็ดต่อสิบเอ็ดแต้ม เสิร์ฟดีฮะบอลน้อยบะขามเปเล็กน้อย โอ้โห จังหวะ กระชอกไม่เข้าทางเจ้าหนึ่งเลย <laughs> นะครับ
โอ้เก่งอ่ะ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดแต้มบอลน้อยได้ส่งลูกเสิร์ฟมาง่ายๆหนึ่งสองสาม เช่นนั้นไม่กล้าโซ่บูเงินรางวัลถึงฝั่งละสองแสนบาทแน่นอนกับตะกร้อเกมนี้เกมเดียว เสิร์ฟไล่ไปบอลน้อยไม่หลงง่ายๆ สิบเอ็ดต่อเจ็ดแต้มครับ ดีคนละช็อตดีคนละเหลี่ยม แมตช์พอยต์ครั้งที่สองครับ สิบสองต่อเจ็ดแต้ม อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ บอลน้อยบะขามรับนิ่งเหลือเกินนะนิ่งจริงๆ แมตช์พอยต์ครั้งที่สี่ ว่าเล่นเงินรางวัลไว้เยอะพอสมควรทั้งสองฝั่งนี่คือเสน่ห์นะฮะเพื่อนๆ แมตช์พอยต์ครั้งที่ห้าของบอลน้อยบ้านมะขาม จบยังไง โอ้โหรับสวยมากฮะ
โอ้โหเสิร์ฟดีมากเฮ้ย
โอ้น้องบอลเอาลูกเสิร์ฟได้ดีมากเลยทีเดียวฮะช็อตเมื่อสักครู่ เจ็ดต่อสิบสองแต้ม
โปรโมเตอร์ฟูหรือวะ
เอาน้องบอลรับหนึ่งรับสอง โอ้โห เนียนตากว่า นิ่งกว่า ชมเกมต่อแมตช์พอยต์ครั้งที่หกครับ สิบสองต่อเจ็ดแต้ม หกแมตช์พอยต์ยังปิดไม่ลงสำหรับเจ้าบอลบ้านมะขาม ต่อเนื่องครับเจ็ดต่อสิบสองแต้ม โอ้โหบอลมะขามนิ่งเหลือเกินครับ แอดมินมองว่ายากเหลือเกินแล้วสำหรับภารกิจ นี้ของเจ้าหนึ่งบางชันครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่เจ็ดครับ บอลน้อยมะขามจะปิดแมตช์เลยไหม เสิร์ฟไล่มาหนึ่งบางชันไม่ยอม จบเกมการแข่งขัน สำหรับรองผู้เอก นี่คือมิตรภาพครับจบเกมนะ นักกีฬาก็ขอโทษขอโพยกันนะฮะ แพ้ชนะมีแน่นอนนะการขึ้นเวทีย่อมมีผู้แพ้และมีผู้ชนะ